อย่าถ่ายนะ ทำอะไรฮะ อีบ้า ปล่อยให้น้องป๊อกพร่ำแพร่มพูดอยู่คนเดียว เคยตัว ป๊าสั่งบอกว่า เอากับข้าวไหนมันบูดแล้ว จานไหนเททิ้งโหลเลย ไม่ต้องแดกหรอกเรื่องมาก ป๊าสั่งว่าเติมน้ำแดงให้ป๊าหน่อย ป๊าบอกว่าเทให้มันหมดเลย ถ้าหมดแล้วก็ซื้อใหม่ น่ารำคาญแดกหาเรื่องมาก ปัญหาเยอะไม่ต้องกิน ชาติหมา หนูเจ็บ หนูปวดท้อง ตอแหลมันจะมากเกินไป ถ้าหนูป๊อกจามบ่อย โดนตบ นิสัยสันดานเลว งี่เง่าโง่ฉลาดอีบ้านนอก นางไพร่อีคนใช้ ยิ่งโตพัฒนาดีขึ้น แกจะเลี้ยงปืนเข้าสู่แกตายแน่ อยู่ดีไม่ว่าดี สมองไม่มี หนูเจ็บท้อง หนูกินไม่ได้ หนูเจ็บ สอน